เรียนท่านคณะกรรมการนะครับ และสวัสดีคณะวิทยากร คณะครูอาจารย์ และก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ กับผมนะครับ นาย Nattanon นวลจริงครับ เป็นตัวแทนจากวิทยาลัยการอาชีพไชยาครับ วันนี้ก็ออกมานำเสนอโครงงานครับ สมาร์ทฟาร์ม พัดลมเปิดปิดอัตโนมัติในการเลี้ยงไก่ไข่ครับ ต่อไปครับก็จะเป็นเอ่อชื่อคณะผู้จัดทำครับ คณะผู้จัดทำก็จะมีผมนะครับ นายรัตนนท์นวลจริงครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนายสุภโชคจระเม็ดครับ ต่อไปก็เป็นนายจิรพัฒน์มนวรินทรกุลครับ ทั้งสามคนเนี่ยอยู่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับ ชั้น ปวช สองครับ วิทยาลัยการอาชีพไชยาครับเอ่อต่อไปนะครับก็จะเป็นวัตถุประสงค์นะครับที่ผมทำโครงงานชิ้นนี้ขึ้นมาครับ ก็จะเป็นเพื่อจัดทำชุดควบคุมอุณหภูมิครับ ในการเอ่อเลี้ยงไก่ไข่ครับ แล้วก็เพื่อสร้างและหาประสิทธิภาพของชุดควบคุมอุณหภูมิครับ สามต่อไปก็จะเป็นเอ่อทดสอบความพึงพอใจครับของผู้ใช้งานชิ้นงานครับ ต่อไปนะครับก็คือความเป็นมาที่ผมได้ทำชิ้นงานชิ้นนี้ก็คือว่าในอำเภอไชยาเนี่ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มีเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่เนี่ยเป็นจำนวนมากครับ ซึ่งเขาได้รับการสนับสนุนสนับสนุนจากบริษัท ซี พี นะครับหรือว่าเบทาโกรนะครับในการเลี้ยงไก่ไข่ และเขาก็จะมารับซื้อกลับไปยังบริษัทของเขานะครับ ซึ่งปัญหาในการเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยครับก็จะอยู่ที่อุณหภูมิครับ อุณหภูมิในแต่ละวันเนี่ยจะไม่เหมือนกันครับ ซึ่งถ้าอุณหภูมิสูงเกินไปเนี่ยไก่เนี่ยก็จะเกิดอาการเครียดและก็จะไม่ไข่ครับ ซึ่งอาจจะทำให้ไข่ไก่ที่ไก่ออกมาเนี่ยเสียได้ ผมเนี่ยเลยจะทำชุดควบคุมอุณหภูมิครับ โดยใช้เซ็นเซอร์วัดค่าอุณหภูมิครับ เมื่ออุณหภูมิเนี่ยสูงกว่า ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ ก็จะทำให้ตัวพัดลมเนี่ยทำงาน แต่เมื่ออุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่าหรือน้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด องศา จะทำให้พัดลมเนี่ยหยุดทำงานครับ แล้วก็ผู้ใช้งานชิ้นงานชิ้นนี้ก็จะเป็นบุคลากรผู้เลี้ยงไก่ไข่ ซี พี ในอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสถิตินะครับการ การซื้อขายไก่ไข่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าบริษัท ซี พี เนี่ยมีการซื้อขายไก่ไข่ เยอะที่สุดนะครับ ถ้าเทียบกับบริษัทอื่นๆอีกสามบริษัทนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น อุปกรณ์ครับในอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อครับ ก็จะมีบอร์ด KidBright นะครับ แล้วก็มี ชุดควบคุม เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิครับ แล้วก็มีตัวพัดลมนะครับ เพื่อใช้ควบคุมอุณหภูมิครับ รูปแบบในการใช้งานนะครับ ก็คือเมื่อเซ็นเซอร์เนี่ย เมื่อเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเนี่ยวัดค่าอุณหภูมิได้มากกว่า ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ พัดลมเนี่ยจะทำงาน และเมื่อเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเนี่ยวัดอุณหภูมิได้น้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ พัดลมจะหยุดทำงานครับ เอ่อต่อไปก็จะเป็น ตัวอย่างครับ ก็คือ เมื่อพัดลมเนี่ยเมื่อพัดลมทำงานก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาที่เอ่อแอปพลิเคชันเอ่อ KidBright ไอ โอ ที ครับ และเมื่อพัดลมและเมื่อพัดลมหยุดทำงานเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นไปว่าพัดลมหยุดทำงาน ครับ ต่อไปก็คือจะเป็นเอ่อแบบแปลนนะครับในการที่จะทำโครงการต่อไปครับ และในอนาคตนะก็จะมีการพัฒนาขึ้นไปเป็นการให้อาหารให้น้ำอัตโนมัติ แล้วก็ระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่นำมาโชว์ให้คณะกรรมการและก็เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่นะครับนี่นี่นะครับก็จะเป็น ตัวบอร์ดนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ แล้วก็ตัวพัดลมนะครับ เมื่อเมื่ออุณหภูมิต่ำเนี่ย พัดลมเนี่ยจะจะหยุดทำงานนะครับ เนี่ยแล้วก็จะจะส่งการแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ที่แอปพลิเคชัน KidBright ไอ โอ ที นะครับว่าพัดว่าพัดลมหยุดทำงานนะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับเมื่ออุณหภูมิสูง อุณหภูมิสูงเกินไปเนี่ยตัวพัดลมเนี่ยก็จะทำงานอัตโนมัติ แล้วก็จะส่ง การแจ้งเตือนไปยัง แอปพลิเคชัน KidBright ไอ โอ ที นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องให้อุณหภูมิสูงนิดนึงนะครับ ครับ นี่ครับเมื่ออุณหภูมิเกินสูงเกินเนี่ยพัดลมก็จะทำงานนะครับ แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันก็จะเด้งการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ในแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีเกจวัดอุณหภูมิอยู่ด้านในด้วยนะครับ ก็วันนี้กลุ่มของผมก็ขอการจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอ่อตรงหน้าสไลด์ที่เราเตรียมไว้ที่มันเป็นเรื่องของสัดส่วนนะครับ ว่า ซี พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรตรงนั้นเนี่ยเราเราต้องเราตั้งใจจะให้พูดในหน้านั้นว่าสื่อว่าอะไรนะครับ
เอ่อจะสื่อเกี่ยวกับการที่ว่าซื้อขายไข่ไก่ ว่ามากน้อยแค่ไหนครับของ เอ่อเกษตรกรครับ
หมายถึงปริมาณ การขายไก่
ครับ และก็ไข่ด้วย
กับไข่
ครับ
ว่ามากแค่ไหน
ครับ
แต่ในนี้มันก็ไม่ได้บอกว่ามากแค่ไหนหรือเปล่ามันบอกแค่ว่า เอ่อ ซี พี หรือว่า เบทาโกร อันไหนมากกว่ากัน
ครับ
ใช่ไหมมันมันเหมือนมันเป็นการเปรียบเทียบกันแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้บอกว่า
ใช่ครับเปรียบ
โดยรวมแล้วเนี่ยคนขายไก่ขายได้กี่ตัว หรือว่าปริมาณเท่าไหร่อย่างนี้หรือเปล่าครับ
ครับ
ตรงตรงนี้รู้สึกว่ามันจะทำให้ประเด็นของการ สื่อสารของเราเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดไปได้ เพราะว่าอย่างอันเนี้ยมันก็จะกลายเป็นแล้วแล้วยิ่งมีคำว่าผูกขาดเข้ามาอะไรให้อ่านรวมเป็นหัวข้อด้วยเนี่ยมันจะยิ่งพาคนฟังอ่ะคิดไปในอีกทางหนึ่งเลยว่าอ๋อหรือว่าเราต้องการจะลดการผูกขาดของของบริษัทหรือเปล่านะ อันเนี้ยแทนที่แทนที่สิ่งที่เราจะสื่อก็คือว่าปริมาณการขายไก่เนี่ยมันเยอะมันก็จะพาไปในทางนั้นนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ